นี่ละจ้า ไอ้ล่ะกามาซ้ำพี่น้องบ่ มันเริ่มสิแดดแล้วเด้พี่น้องเริ่มสิแดดแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง เอากล้วยนอนน้ำกันด้วยพี่ นี่ละจ้า ยายาอย่าโยโย่ ยายุบยุบอย่า นี่ละจ้า อยู่ในป่าอย่าง เยอะอะไรเยอะเยอะ เยอะใจอะไรเยอะ เยอะเยอะ อ่ะ เยอะเยอะอะไร มันห่อนนะพี่น้องโอ้ยยังมีกะไร อยู่ในป่าอย่าง เยอะอะไรเยอะเยอะ เยอะใจอะไรเยอะ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแดดก็ยากฝนตกก็ยาก แดดก็ร้อนบาน อ่ะ นอนน้ำกันพี่น้องเอ้ย มันร้อนหลาย อืม เบิ่งบรรยากาศหมองน้ำหมองคุ้ยนอนน้ำพี่น้อง ป้าอย่าง บ่ได้ไปเสียยิบเสียนี่แนวพี่น้องเลย ไปเสียบ่ได้เนาะบ่ทันได้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแม่นบ่ต้องหาหมองนอนนี่มันดีพี่น้อง จ้า อ่ะ เดี๋ยวเยอะเลย มันห่อนนะพี่น้องโอ้ยยังมีกะไร บ่อยากย่างอยากตะมั่วน้ำข้วย เดี๋ยวก็เอามานอนน้ำแล้วก็สิเอาลามไปขัง เฮียนขังป้ายางคือเก่าเลย นี่นะจ้า แดดมากก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ อยากคือเก่าแล้วหาหมองนอนให้ง่อยข้วย เป็นบ่พี่น้อง เอ้ยอย่าอีหลายอย่าเฮ็ดอย่า เฮ็ดอย่าอีหลายอย่า ปะ นี่นะจ้า แดดมากก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ อยากคือเก่าแล้วหาหมองนอนให้ง่อยข้วย เป็นบ่พี่น้อง อ่ะ นอนน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนหลาย นี่นะจ้า ยายาอยู่ไหนอยู่อยู่ ยายุบยุบยา อืม เบิ่งบรรยากาศหมองน้ำหมองคุ้ยนอนน้ำพี่น้องพี่น้องบ่ มันเริ่มสิแดดแล้วเด้พี่น้องเริ่มสิแดดแล้ว นี่ละจ้า ไอ้ล่ะกามาทำหาหมองนอนเนี่ยมันดีพี่น้อง จ้า นี่เรามองนอนน้ำก็อยู่ในป่าอย่างนี่แหละพี่น้อง นี่ละจ้านี่ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแดดก็ยากฝนตกก็ยาก แดดก็ร้อนบาน อยู่น้ำหัวน้ำข้อยคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ เยอะเยอะเลย มันห่อนนะพี่น้องโอ้ยยังมีกะไร บ่อยากย่างอยากสมหัวน้ำข้อย อยากเอามานอนน้ำแล้วก็สิเอาลามไปขัง เฮียนขังปลายางคือเก่าเลย บ่อยากย่างอยากสมหัวน้ำข้อย อยากเอามานอนน้ำแล้วก็สิเอาลามไปขัง เฮียนขังปลายางคือเก่าเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง เอากล้วยนอนน้ำก็ได้พี่ นี่แหละจ้า ไอ้ล่ะกามาซะมา นี่แหละจ้า ไอ้ล่ะกามาซะมา อ่ะ โอ้ยเยอะเลย มันห่อนนะพี่น้องโอ้ยยังมีกะไร